สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก เมื่อวานนี้ ผมไปที่เมืองทองธานี ก็มีงานออกร้าน สารพัด ที่จะ นำเอามาออกร้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ ประวาลำกำไล อาหารการกินต่างๆ มีคนไปเที่ยวในงานมากมายเหลือเกินครับ ผมถือโอกาส ไปเยี่ยม ร้านจิวเวลรี่ Expert Gems ของทองศักดิ์ แล้วก็เลยรับประทานอาหารกลางวัน จนกระทั่งอิ่มหนำสำราญ ตกเย็น มีนัดหมายกับ คุณดาวใจไพจิตร ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์ ในตอนเย็น ก็ไปงาน สวนทิวลิป ที่เมืองนนท์ ทิวลิปเป็นไม้เมืองหนาว จะออกดอก ราวๆเดือน เมษายน หรือเป็นฤดูสปริง ทางคุณ ดิเรก ก็ได้นำเอา ทิวลิป มาปลูกไว้ในโรงเรือน ปรับอากาศ ทิวลิปที่นำเอามาปลูกนั้นก็งอกงามดี ถือเป็นเทศกาล ชม ดอกทิวลิป ที่ บริษัท ยู เอ็น วี อยู่สุดถนน ศูนย์การค้า เซ็นทรัล แจ้งวัฒนะ ทุกๆปี พอถึงฤดู ทิวลิปบาน ก็จะตรงกับหน้าหนาวในเมืองไทย ทางคุณ ดิเรก ก็จะจัด ชมสวนทิวลิป ที่ปลูกอยู่ในเรือนโรงปรับอากาศ ชูช่ออรชร สีสันต่างๆงดงาม เป็นเทศกาลชม ทิวลิปประจำปี ของ สวนทิวลิป ยู เอ็น วี ในซอย แจ้งวัฒนะ ซึ่งปากซอยคือ เซ็นทรัล ฤดูการทิวลิปบานนั้น ทางบริษัท ยู เอ็น วี จะจัด เป็นงานใหญ่ ทุกปี ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ หาชมได้ยาก ไม้เมืองหนาว แต่มาชูช่ออรชร สีสันตระการตา ในฤดูหนาว ซึ่งอากาศก็ไม่หนาวเย็นมากเกินไป ต้องปลูกในเรือนโรง ถือเป็นเทศกาล ชมทิวลิป ของ บริษัท ยู เอ็น วี สุดซอย เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เป็นประจำทุกปี ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมได้ไปชม ทิวลิป ที่สวนทิวลิปเมืองนนท์ ไม่ต้องไปจนกระทั่งถึงเนเธอร์แลนด์ ทิวลิปนั้น เป็น ดอกไม้ ประจำของเนเธอร์แลนด์ พอถึง หน้าสปริง ราวๆเดือนเมษายน หิมะละลายหมดแล้ว ทิวลิป ก็จะ โผล่พ้น จาก หัว ซึ่งฝังอยู่ในพื้นดิน ทิวลิปเป็นไม้เมืองหนาว ต้องการอากาศเย็น สีสันต่างๆ ถ้าท่านได้ไปที่ เคิร์เคนโฮฟ เนเธอร์แลนด์ ในฤดูใบไม้ผลิราวๆ เดือนเมษายน หรือพฤษภาคม ท่านจะเห็นทิวลิป บานสะพรั่ง เต็มท้องทุ่ง สวยงามสุดที่จะพรรณนา แต่ท่านไม่ต้อง ไปจนกระทั่งถึง เนเธอร์แลนด์ คุณดิเรก ได้นำเอาทิวลิป มาปลูก ในเรือนโรง ปรับอากาศ ท่านก็จะชม ทิวลิป ชูช่ออรชรสีสันตระการตา ได้โดย ไม่ต้องไปถึงยุโรป ในช่วงนี้ สวนทิวลิปเมืองนนท์ ทิวลิปกำลังออกดอก บานสะพรั่ง ทางสวนทิวลิปเมืองนนท์ เปิดให้ชม ในวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ใครที่ไม่เคยเห็นทิวลิป เชิญไปชมได้ ในวันศุกร์วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ที่สวนทิวลิปเมืองนนท์ เข้าจาก เซ็นทรัล แจ้งวัฒนะ ซึ่งเป็นปากทางเข้า แล้วก็มาตามทางจนกระทั่งสุดทาง ก็จะถึงสวนทิวลิปเมืองนนท์ครับ สำหรับดอกทิวลิปนั้น ในสมัยที่ผมยังไม่ได้ไปยุโรป รู้จักทิวลิป ในหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือบังคับ Black Tulip ซึ่งดอกทิวลิปนั้น จะไม่มีสีดำ อย่างเก่งก็เป็นน้ำเงินเข้ม นะฮะ แต่ในนวนิยายนั้น เป็น Black Tulip ทำให้เราอยากจะได้เห็นทิวลิป สีสันต่างๆเป็นยังไง ก็สามารถที่จะชมได้ที่สวนทิวลิปเมืองนนท์ ในวันศุกร์วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ถ้าท่านว่าง อย่าลืมไป เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วง ทิวลิปบาน วันนี้ เวลาล่วงเข้ามา ถึง วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมแล้ว วันพรุ่งนี้ จะเป็นวันคริสต์มาสอีฟ นิยม รับประทานไก่งวงกัน ผมกะว่า จะหอบหิ้วไก่งวง ขึ้นไปฉลองคริสต์มาส ที่ลำปาง ประเพณีกินไก่งวงนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นมา จาก ฝรั่ง แต่เกิดขึ้นมาจาก อินเดียนแดง มีคนไป แสวงโชค ที่โลกใหม่ เมื่อตอนค้นพบ ทวีปอเมริกาใหม่ๆ มีพวกแสวงบุญ เรียกว่าพวกพิลกริม ออกเดินทางโดยเรือใบ จากเซาท์แฮมป์ตัน ไปยังโลกใหม่ที่อเมริกา เสบียงกรังที่จะเอาไปนั้นร่อยหรอเต็มที่ ก็ได้ คนอินเดียนแดง ให้กินเนื้อ ไก่งวงซึ่งเป็นสัตว์พื้นเมือง ที่คนยุโรปไม่รู้จัก ก็เกิดเป็นประเพณี กินไก่งวง เรียกว่า Thanksgiving Day ขอบคุณพระเจ้า ก็เลยถือเป็นประเพณี กินไก่งวง ในวัน Thanksgiving Day และวัน Christmas Eve ซึ่งจะมาถึง ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ เป็นวัน Christmas Eve อาหารประจำคือ Christmas Pudding และไก่งวง ผมจะเดินทางไปลำปาง หอบหิ้ว ไก่งวง ไปสู่กันกิน ถึงแม้ว่าบรรยากาศ ของลำปาง จะไม่มีหิมะ มีแต่ความหนาวเย็น แต่การ ไปรับประทานไก่งวง กับเพื่อนฝูง ก็ถือว่าเป็นประเพณี ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ เป็นประจำทุกปี ผู้ที่ทำไก่งวง ก็คือคุณเกียรติ เป็นพ่อครัว ที่ได้รับการอบรมฝึกปรือ มาจาก หมึกแดง จนกระทั่งมีฝีไม้ลายมือ ทัดเทียมกับหมึกแดง เมื่อให้คุณเกียรติ ทำไก่งวง แน่ใจเหลือเกิน รสชาติ ของไก่งวง ไม่ผิดเพี้ยน จากรสมือ ของหมึกแดง ก็จะไปเลี้ยงดูกัน ในวัน คริสต์มาสอีฟ คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ขาดหิมะ แต่ในตอนเช้า จะมีฟรอสต์ ถ้าอุณหภูมิลงเหลือ สององศา ที่เรียกว่าเหมยขาบ หรือเรียกว่า frost ในภาษาอังกฤษ ก็ทดแทนหิมะ ในคืนวันคริสต์มาสได้เป็นอย่างดี ข้อสำคัญให้มีไก่งวงรับประทานก็แล้วกัน ส่วนท่านที่อยู่กรุงเทพ ถ้าอยากรับประทานอาหาร รับประทานไก่งวงในวันคริสต์มาส โรงแรม ภัตตาคารหรูๆมีไก่งวงบริการอยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกล ไป ฉลองคริสต์มาสกันที่ โรงแรมแลนด์มาร์ค อาหาร วันคริสต์มาส จะมีบริการอย่างเพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นไก่งวง คริสต์มาสพุดดิ้ง พร้อมบริบูรณ์ ไม่ต้องไปฉลองคริสต์มาส ที่ยุโรป มาฉลองที่ แลนด์มาร์ค ก็ได้รับบริการ ตลอด บรรยากาศ ที่เหมือนกับการฉลองคริสต์มาสอีฟ ทุกประการ สวัสดีครับ